ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ Add Line ไอ ดี แอท เอช เอ็ม คิว ศูนย์ ห้า เก้า เก้า ที อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
เหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโก รุ่น มทบเจ็ด ค่ายสุรศักดิ์มนตรี ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด เหรียญนี้จัดสร้างโดยมณฑลทหารบกที่เจ็ด ค่ายสุรศักดิ์มนตรี และนำออกให้บูชาเมื่อวันที่หนึ่งมกราคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด โดยมีหลวงพ่อเกษมเขมโกเป็นผู้ปลุกเสกให้เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เหรียญรุ่นมทบเจ็ดนี้รู้สึกว่าจะจัดสร้างให้เพื่อทหารได้ไว้ใช้กันเป็นส่วนใหญ่ เพราะเปิดจองกันในค่ายมทบเจ็ด อีกทั้งยังมีการให้ทหารจับจองกันโดยทั่วถึง เพราะสามารถชำระด้วยเงินผ่อนได้ ดังนั้นจึงอยู่กับทหารเสียเป็นส่วนมาก จำนวนการจัดสร้าง หนึ่ง เนื้อทองคำจำนวน หกสิบสี่ เหรียญ สอง เนื้อเงินจำนวน สองพันห้าร้อยสิบแปด เหรียญ สาม เนื้อนวโลหะจำนวน หนึ่งหมื่น เหรียญ สี่ เนื้อทองแดงจำนวน หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยสิบแปด เหรียญ เหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญรุ่นยอดนิยมของหลวงพ่อ เพราะมีประสบการณ์มากอีกรุ่นหนึ่งของหลวงพ่อเกษม โดยมีเรื่องเล่าว่ามีพลทหารสองนายอยู่ในงานกาชาดเมืองลำปาง ในปีพุทธศักราช สองพ พันห้าร้อยสิบแปด ซึ่งในตอนนั้นมีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นโดยมีการปาระเบิดใส่กัน และพลทหารทั้งสองนายนั้น ได้อยู่ห่างจากจุดเกิดการระเบิดขึ้นประมาณสามวา แต่ทั้งสองกลับรอดตายมาได้อย่างปาฏิหาริย์ โดยไม่ได้รับบาดเจ็บแม้แต่น้อยเลย จึงทำให้เหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญที่นิยมมาก ปัจจุบันสนนราคากันอยู่ที่หลักหมื่นบาทกันเลยทีเดียว หลวงพ่อเกษมเขมโก นามเดิมเจ้าเกษมณ ลำปาง เป็นพระเถระและเกจิอาจารย์ ผู้เคร่งครัดในธุดงควัตร ปีกวิเวก พุทธศาสนิกชนในจังหวัดลำปาง และชาวไทยเคารพนับถือท่าน เพราะว่าท่านเป็นพระมหาเถราจารย์ ปูชนียบุคคลรูปหนึ่งของประเทศไทย และมีผู้ให้ความเคารพศรัทธาเป็นจำนวนมากในปัจจุบัน อีกทั้งยังเป็นเจ้านายในราชวงศ์ทิพจักรที่ออกผนวดอีกด้วย หลวงพ่อเกษม เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า ตรงกับวันพุธเดือนยี่เหนือ ปีชวด ลศหนึ่งสามหนึ่ง เป็นบุตรในเจ้าหนูน้อยณลำปาง ภายหลังเปลี่ยนนามสกุลใหม่เป็นมณีอรุณ รับราชการเป็นปลัดอำเภอ กับเจ้าแม่บัวจ้อนณลำปาง และเป็นราชปนัดดาในเจ้าบุญวาทวงมานิต เจ้าหลวงผู้ครองนครลำปางองค์สุดท้าย หลังจากบวชแล้ว ท่านได้เดินทางสายวิปัสสนาธุระ ไม่ยึดติดแม้แต่สถานที่ ท่านได้ปฏิบัติธรรมณสุสานไตรลักษณ์ตลอดชีพ ท่านเป็นพระปฏิบัติถือศีลบริสุทธิ์ตามพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยไม่ยึดในกิเลสทั้งปวง ท่านเป็นพระที่เป็นที่เคารพสักการะของพุทธศาสนิกชนทั่วไปในจังหวัดลำปาง และพุทธศาสนิกชนทั่วประเทศ แม้กระทั่งในหลวงรัชกาลที่เก้า ก็ทรงมีความเคารพศรัทธา ในความที่ท่านเป็นพระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ได้เคยเสด็จพระราชดำเนินไปทรงนมัสการท่านหลายครั้ง และเสด็จพระราชดำเนินไปทรงนมัสการครั้งสุดท้ายเมื่อวันที่ สิบห้า มีนาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก หลวงพ่อเกษม มรณภาพณห้อง ไอ ซี ยู โรงพยาบาลลำปาง จังหวัดลำปาง เมื่อวันที่ สิบห้า มกราคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เวลา สิบเก้านาฬิกาสี่สิบนาที ซึ่งตรงกับวันจันทร์ แรม สิบเอ็ด ค่ำ เดือนสอง ปีกุล ยังความเศร้าโศกเสียใจแก่ลูกศิษย์ลูกหาทั่วประเทศ ส่วนสรีระของท่านยังคงความอัศจรรย์เนื่องจากไม่เน่าเปื่อยเหมือนอย่างสังขารทั่วไป ทั้งยังเขียนป้ายบอกผู้ที่มาเคารพสักการะสังขารท่าน โดยท่านว่าให้พนมมือไว้ที่หน้าอกเพียงครั้งเดียว ไม่ต้องกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์ อย่างศพของพระเถระทั่วไป นับว่าท่านนั้นเป็นพระถือสมถะอย่างแท้จริง
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่